นะครับผมเป็นขั้นใหม่ล่าสุดนะครับ พี่น้องรถเอาไว้ออกคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องเอาไว้ออกคอนเสิร์ตเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไว้ออกคอนเสิร์ตเอาไว้ออก on tour เอาไว้เดินทางเป็นรถส่วนตัวของบอสบิ๊กหรือของผู้บริหารฟินแลนด์นะครับผมเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราเลือกให้มันสะดวกสบายจากร้านอะไรนะนี่
A Class Auto แมน
เอคาร์ออโต้ขอบคุณเอคาร์นะพี่พี่แกชื่ออะไรแพทริก
พี่แพทนะครับผมขอบคุณคุณแพทนะครับ
พี่แพทริก อันนี้เราจะเลือกเป็นรถสีดำนะครับเป็นรถเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นเป็นเป็นสีพิเศษเป็นสีพิเศษที่เฮ้าเพราะเดี๋ยวปกติรุ่นนี้มันจะมีแค่สีขาวแล้วก็สีอย่างก่อน
อืม สีเทา
สีเทามีแค่สองสีนี่แต่อันนี้เราเป็นสีสั่งทำพิเศษนะครับเป็นสีสั่งทำพิ่เศษ
แมน ใช
นะครับพี่น้องก็ที่ว่า ไปไปบนไฟแดงป่ะไปบนไฟแดงมั้ย
นี่ไงป้ายทะเบียนเนี่ยเนี่ย
ก่อนไปบนข้างในข้างในมันมีไฟปกติเนี่ยบอกเข้าดาวรถ
มี
อันนี้เป็นป้ายใหม่นะครับลอลิงเก้าหกศูนย์เก้านะครับ
อ่า ป้ายแดงเลยนะจ๊ะ
ป้ายแดงเลยอ่าแล้วก็ ถ้าเป็น ด้านในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีไซน์เพื่ออำนวยความสะดวกให้ตัวเองมากๆเพราะว่า ตัวเองเดินทางเป็นหลักนอนต้องสบายเบาะอะไรต้องพิเศษนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ดูจากอันนี้ดีกว่าดูจากคนขับก่อนอันนี้เอออันนี้เป็นโซนคนขับ
อืม ดูจากตรงนี้ ดูจากเบาะนั่งนะครับ
คนขับแล้วก็ เราให้พิเศษพี่น้องให้พิเศษอันนี้คนขับแล้วเราก็ข้างคนขับอันนี้ข้างคนขับ
นะครับ พัดเบาะแบบนุ่มเลย
เบาะนุ่มเนื้อนี่คือเป็นหนังเป็นแบบ
สบายมาก
หนังพรีเมียมอืมเพราะเพื่อนใส่ของพรีเมียมทุกอย่างเพื่อนบาร์ดิเพื่อนใส่ของพรีเมียมทุกอย่าง
หนังแท้ครับ ใช่ครับอืม
นะครับอันนี้บอกเลยว่า
อุ้ย ข้างนอกสีดำข้างในสีขาวแบบสวย
แล้วมาดูข้างในนะครับพี่น้องมองกสิออกแบบค่อนข้างกว้างแล้วก็เบาะจะไม่ค่อยเหมือนที่ไหนจะเป็นเบาะเฉพาะที่นี่นะครับเพราะว่า เป็นแบบแบบว่านั่งคนเดียว
รถส่วนตัวแหมอืม
อ่ารถส่วนตัว นั่งผู้เดียวครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้นั่งผู้เดียวกสิกว้าง อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นผู้ติดตามนะครับสองคนนะครับสำหรับผู้ติด่ตามรถคันนี้ก็ออกแบบตรงนี้จะเป็นกว้างปกติจะเป็นเบาะเนาะอันนี้เพื่อว่า
ใช
เพื่อว่าได้ใส่อีหยังได้ใส่นั่งแต่งหน้าหรือว่าได้ใส่อีหยังอันนี้ข้างหลังก็แต่งหน้าได้ได้นี่
ทำได
ด้านหน้าเขาอ่าน้กันได้นะครับพี่น้องไปดูข้างบนข้างในกันมา
แมน
อันนี้จะเป็นที่นั่งนะครับพิเศษพิเศษแบบพิเศษเลยพี่น้องเพราะว่ามันจะขนาดใหญ่ใช่ไหมอันนี้
ขยายออกสองนิ้วอ่ะ
สองนิ้วปกติเบาะมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
เอ๊ะข้างละสองเป็นสี่สิ
สี่นิ้วเบาะขนาดสี่นิ้วนะครับแล้วก็จะมีที่รองน่องนะครับแบบนี้พิเศษเลยบางครับนี่เลยแล้วก็มีระบบไฟฟ้าเปิดไฟตรงนี้มันเปิดได้บ่เนี่ยเขาเปิด
ใช่ อืม เปิดเปิดเลย
เขาเปิดได้นี่มัน
อ๋อต้องเสียเสีย
โอ้ยหนอกบ่เพียบความยังไง อืมไปเสียสวิตไป ว้ายบ่ได้โซ่ไฟโซ่หยังหูอยู่ โซ่เฟื่อไปเสียสวิตกับพี่น้อง
สตาร์ทรถให้เห็นเลยไหมจ๊ะเปิดแอร์ด้วยจะได้
เออสตาร์โลเลย อันนี้เป็นสวิตไฟดินี่สวิตไฟ สวิตไฟนะครับอันนี้สวิตไฟพี่น้องอันนี้ก็เป็นแนวรองขาตี
เออก็เปิดได้ละเห็นไหมล่ะ ใช่ดึงปั๊บเอง
พูดนะ
เกือบก็วางนี่ก็ได้มันมัน
เวลานอนก็เวลานอนก็สบายเลย
มันกว้างอยู่เกือบว่างได้สมอง
อันนี้ก็เป็นผ้าม่านแบบนี้ผ้าม่านแบบจื้อพี่น้องเห็นปะ
อืมเป็นช่องของคนเดียวอ่ะ
ส่วนตัวอันนี้เราลองขาขาแบบนี้แล้วก็นอนได้เลย เอ็นลงเอ็นก็ได้นะนี่
แม่มันโยกได้เออสบาย
นี่เวลาเรานอน อันนี้เวลาเรานอนครับพี่น้อง ก็จะนอนสบาย
เป็นเบาะพิเศษนะนี่
นอนอย่างนี้เลยนะครับผมจะนอนแบบนี้เลย
ผ้าห่มผืนหนึ่งหมอน
ผมนอนสบาย
เออ
อุ่นกายอุ่นใจข้างหลังก็จะเป็นแบบ นอนได้
ข้างหลังก็เอนได้สุดเหมือนกันนะทำ
แต่ข้างหลังจะเป็นเมนนวลใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องรถคันเก่ามันติดยังอยู่ในโรงพักอยู่มันก็เลย รถคันเก่าอยู่ในโรงพักอยู่กับเลยบ้านได้ออกมาพี่น้องมันยัง
อืม
ติดธุระธุรังประกงประกันบ้านแล้ว ก็เลยซื้อไม้ซ้ำซะ
เลยซื้อมามาใส่โหลด
เออ
อืม
เพราะว่ามันได้ใส่สูมือแล้วเราเลือกรถที่มัน ตกแต่งให้มันเหมาะสมนะเราเราไปหาเงินหาคำเนาะเขานั่งสูมือพี่น้อง ข้างหลังกระดังกว้างได้พี่น้องคือว่าเบื้องที่หลัง
ข้างหลังก็สบายนะจริง
ข้างหลังก็จะกว้างนะครับข้างหลังจะกว้างมากเพราะว่าอันนี้ถ้าถ้าเราไม่มีของนี่ยิ่งยิ่งจะกว้างเลย เออ
ๆอืม
ไม่มีของอันนี้มันก็จะขยับได้เนาะ
ก็ขยับไปนิดนึงให้เอ็นเบาะนี่แล้วบอสบอสเอ็นให้ดูเลย
เออ
นอนสบายขึ้นกันนะนี่
อันนี้เหมือนน้องเบนน้องเบนมาเดี่ยวนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้ใช่ไหม ก็จะนอนแบบนี้เลย
<laughs> เอาสบายสบายเลยจ้ะ
สบายอยู่นะ
แมน
เออ เขาเขามีไฟส่วนตัวตรงนี้เหรอใช่ไหม
แมนอันนี้บอสเปิดบทข้างหน้าแล้วแต่ถ้า
อ๋อมันจะอันนี้ปิดเอง
ปิดปิดแล้วมันจะมีส่วนตัวของตัวเองด้วย
อ๋อเปิดได้
แมน
เวลาอยากอันนั้นอันนี้ใช่ไหม
แมนเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่ข้างหลังผู้เดียวสิก็
อันนี้แบบเวลาเวลาไม่มีใครติดตามก็โอ้สบายนะ
ก็เอนด้วยทั้งหมดอ่ะแล้วก็นอนคนเดียวเลย
เออเหมือนเครื่องบินอยู่นะอันนี้ก็
เออ
เหมือนเครื่องบินหันมาดูสิ เหมือนเครื่องบินอยู่พี่น้องอารมณ์เหมือนเครื่องบินนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
เนี่ย
อันนี้เป็นอะไรนี่เป็น
เป็นที่วางแก้วนี่
ที่วางแก้วโอ
ตรงนี้
้ อันนี้ก็สีดึงขึ้นได้มอง
แมน
เป็นอันนี้กินกาแฟกาแฟบ่
แล้ว ใช่
นี่บ่ดึงมาสิบ่เอามาไง นี่ตีโอ้ บ่ธรรมดาเด้อ
ผ้าม่านเป็นแบบพิเศษนะครับ
อันนี้ก็เปิดเองได้แบบนี้เหรอ่
ใช
ปาด
ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่ม่านรูดดิอันนี้ผ้าม่านแบบม้วนขึ้น
ม่านรูด อันนั้นก็มีของส่วนตัวใช่ไหม
ใช่มีทุกอัน
แล้วก็อันนี้เป็นที่เอาไว้ออกฟิตเนสบอก
<laughs> ที่เหนื่อยเวลาเหนื่อย
เวลาเหนื่อย
เออ
ไม่ผ้าไม่ผ่อนโอ๊ยได้สบายดีโอ๊ยนั่งสบาย ไหนลองให้มันไหนๆคนนั่งมันลองนั่งสิแต่เขาจะโอ้เขาเก็บของอยู่
เก็บของอยู่นิดงานอยู่
ของอยู่
เดี๋ยวปะเออ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามไถ่เข้ามานะครับพี่น้องค่ะ รถทำมาหากิน นะครับ บ่เป็นหนี้เป็นสินก็โอเคแล้วบ่มีหนี้มีสินก็อยู่ไป
อืม
หาเงินหาค้ำไปบ่มีหนี้มีสินทำมาหากินไปพี่น้อง อันใดมันบ่ดีก็บ่สนใจอันใดมันบ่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 ม่วนก็บ่ไปฟังดอกพี่น้องเขาเอาแต่ความม่วนความซื่นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ส่งเข้ามาด้วยอันไหนที่ เอฟ ซี เห็นก็พิจารณาเอาว่าเออเนาะ เอฟ ซี มีหูมีตาเพิ่นเก่งก็เฮาหรอกเพิ่นก็สิเบิ่งเฮาหรอกพี่น้องว่าอะไรยังไงพี่น้องเนาะเราขอบคุณทุกกำลังใจด้วยสิบอกอย่างไรเกี่ยวกับด่ามงด่ามาเพราะว่าผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ใครพูดไม่ดีคนนั้นก็ได้รับเองนะครับเราคิดดีทำดีเราก็ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะครับ อันไหนมาดูซิคนมาลองนั่งซิจำลองเหตุการณ์พี่เอ็น
จำลอง
ป้าแต่งตัวให้สมเกียรติมาก
ป้า หมกมาก
ราชนิกูลมากไหนคะไหนที่นั่งคุณมาเดี่ยวคะ
คุณคะ
ข้างหลังจ้ะ
เลือกเลยค่ะซ้ายหรือขวา
เอาปลอดภัยฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งบอสใช่ไหม
เอ๊ะ
บอสรู้แล้วบอสเลือกตรงไหนดิเอ
เห็นปะล่ะ
อ
เบาะมันนุ่มดีนะสบายมาก
เอ็นดูสิเออมันก็ได้อยู่นะกว้างขึ้นแต่ว่าเราผ้าอยู่บนหัว
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้ยกระเมียนตัว
สีเดียขยะ
จะขยับอยู่
สีเดียเปลี่ยนราวผ้าไหม
ของจริงอายุสี่ค่ะ เพราะว่าเราผ่าอยู่นี่
ไม่จะให้
บอบอบอเล่าผ้า
จะขยับเอาแล้ว
จะเปลี่ยนไม่อยู่
ให้คนอยู่งั้นแหละจะได้สบาย
มันมาถือหลักมันมันอยู่หม่องหัวคนพวด
ลอง
อันนี้อ๋อ
ลองลองนอนจริงสิเหยียดขาให้ดูหน่อย
นอนจริง
ทำยังไงอ่ะ
เหยียดอ่าเหยียดขาได้เอ็นหลังอ่ะ
บอแมนอันมันมีหมองงัดยุ่งขวา บอแงแงแงกระดับละเออละ
เออ เออ
โอ้ย
คาสิโนทับกูรู้
สินอนปวดพวก
ไอ้กลับมาตื่นหรือเปล่า
คือการซินอนเลยแหม่ไม่ได้นอนแหม่มือนี้
มันจะมีแยกเออมันก็จะ
เออ
อันนี้อันนี้แหม่อ๋อไม่มี
ไม่มีค่ะ
ก็ขึ้นมาแหม่
มันหนักมันหนัก
นั่นแหละพี่น้องโอเคไปอันนี้ก็เป็นตู้เซฟพี่น้อง
เออได้ กวงขวง
ตู้เซฟเวลามานาเดียวนาตีแล้วกันยางกับไม่ได้นี่
รหัสอย่างนะ
แมน
บ้านไหนสิเห็นอย่างเลยบ้านมีรหัสอย่างเลย อันนี้ที่พี่บ่เนี่ย
ใช่อันอันนี้เป็น
ให้ไปเบิ้งขึ้นหน่อยใช่ไหม
อันนี้เป็นจอเล็กนี่ก็จอจอใหญ่ข้างบนนะ
อ๋อ
เนี่ยโทรศัพท์บอกจะบอก
อันตู้เซฟนี่เก็บได้หลายมันมันเลิกหลอดปุดนะพี่น้อง
โทรศัพท์บอกนี่จะบอกวิธีเปิดจอนะ
อ่าเอาเขาเปิดใจด้วยปิดปิดทีวีก่อนไหมปิดทีวีก่อนไหม
ตัวนี้นะคะ
โอ้ฝากหัว
ไม่ใช่เลย
ป้า
ใจจอโตแท้ใช้ดูซู
นี่
เอาไว้เบื้องหนังบอกโดยเฉพาะ
เห็นไหมล่ะ ใช่ แล้วแบบข้างในมันจะมืดเลยในเวลาขับรถจริงๆอ่ะแล้วก็ดูหนังสบายเลย
ผ้าม่านก็เป็น privacy ไงมันก็อันนี้อยู่
ใช่ครับ
พอมันกลางหรอ
ผ้าม่านกั้งอ๋ออันที่กี่นิ้วนี่
สามสิบสองนิ้ว
เลย
ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะติดเบาะ
Google ที วี นะ
จำภาพนี้ไว้นะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะคะก็จะเป็น
สมาปีป่ะ อันนี้ก็จะมีที่ทานข้าวใช่ไหมฮะ
สัมปปี
อันนี้วิธีทานข้าวของบอสนะครับผม
ว้าวทานได้คนเดียวเหรอคนอื่นไม่ทานเหรอ
ไม่เห็นมีเลยที่ต้องก็ต้องมีปากมีท้องเหมือนกันนะ
อันนี้ทานข้าวเหรอมันจะไหลไหมนี่
ไม่
อันนี้มีหินจากอะไรเห็นกะเห็นกัวซาเหรอ
บ่บ่มีหลุมบ่มีอย่างก็ดู
ฮะมันคือเป็นอะไรบ้างแค่ของกันนี่มันคือยวงซี
ใช่ แล้วมันมันเขาไม่ให้หกไปทางนั้นไงเขาให้หกไปทางนี้
ซื้อแผ่นรองซิลิโคนสิแบบแปะไว้นะ
อืมใช่
อ๋อทีวีมันสัมผัสได้ไหมนี่ ได้หรือไม่ได้
ไอ้ต้องใช้รีโมทจ้ะใช้รีโมท
บ่ได้
เอาเหรอ
ใช่
เอามี Netflix นะนี่
มีไม่เติมก็ดูไม่ได้ค่ะ
Netflix ไม่คันเก่าเด้
เออ
เบิ้งได้ เบิ้งยากแห้ง
มีบสมัครกับบ่
คันนี้
เฮ็ดจังไหน
ได้จ้ะ
ง่ายอยู่คันนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันกับเวอร์ชั่นใหม่คันใหม่เดินทางปลอดภัยตลอดปลอดภัย องค์ปู่องค์พ่อปกปักรักษานะจ๊ะ
สีอ่อน